ที่ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ของคุณเจี๊ยบพารวยนะครับหรือว่าเห็ดพารวยนะครับ หลังจากไปเป็นวิทยากรมา <laughs> ช่วงนี้เดินสายเป็นวิทยากรนะครับเนาะหลังจากทางโครงการสกสคนะครับ ได้ได้มีนโยบายให้เป็นโครงการสอนสอนบนดอยครับ หรือว่าครูอาสานะครับ วัน วันที่สองสามครับ พบกันที่เวียงแก่นครับเวียงแก่นครับ เอฟ ซี ครูเจี๊ยบพารวยครับ พบกันที่เวียงแก่นนะครับ ครับวันนี้เรามาดูในพื้นที่ของเรานะครับ หลังจากฝนตกมา เยอะมากครับช่วงนี้ต้องบอกว่าฝนตกเยอะครับ หลังจากฝนหยุดแล้ว จุดนี้เป็นจุดที่สองครับที่เห็ดโคนขึ้นครับเห็ดโคนคนรอครับ หลังจากเราเอาหัวเชื้อตัวนี้ครับไปใส่ นะครับ เดี๋ยวจะตามไปดูครับ หลังจาก เราต้องสร้างจอมปลวกเทียมกันครับนี่ครับโอ้นี่เห็ดอะไรนี่ อันนี้คงไม่ใช่เห็ดโคนเนาะ ครับอันนี้เห็ดอะไรไม่รู้ครับ เห็ดมันขึ้นมานะครับ หลายพื้นที่เอาหัวเชื้อไปใส่ เห็ดตัวนี้ขึ้นมาบ้างนะครับแล้วเพราะในหัวเชื้อเห็ดผมเนี่ยจะมีสารกระตุ้นเชื้อราอยู่นะครับทำให้เชื้อราเห็ด อื่นๆขึ้นมาก่อนนะครับ ครับ เห็ดตัวนี้กินไม่ได้ครับไม่ไม่ต้องกินนะครับเนาะ จุดนี้ยังยังยังไม่เคยมีเห็ดขึ้นนะครับ หลังจากเราทำ ทำแบบ permaculture นะครับ หรือการทำสร้างจอมปลวกเทียม หรือว่าพูดง่ายๆคือการสร้างบ้านให้ปลวกนะครับ ครับจุดนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับ รอบนี้คือรอบสองของรอบที่สองของปีนี้แล้วนะครับ ปีหกสองหกสี่นี่นะครับ ลองลองลองดูครับ นี่ครับยางนาหวนพึงพยุงพยอมนะครับ นี่ครับจุดนี้ครับ เริ่มต้นจากตรงนี้เลยนี่ครับ นี่ต้องเอายางหอยมาใส่ก่อนครับ นี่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 กำลัง เห็ดไม้กองแตกครับนี่นี่นี่เห็ดคนคอรอนะครับนี่เห็ดคนคนรอ นี่นะครับกำลังเริ่มออกนะครับ พี่น้องครับ ชุดนี้ไม่รู้ไม่รู้ว่าจะโอ้ยออกออกตั้งแต่ตรงนี้ไปเลยนี่ครับลุง นี่กำลังเริ่มขึ้นครับเนี่ยครับปวกกำลังดันขึ้นมานะครับเนาะ นี่ครับขึ้นขึ้นมากำลังเริ่มขึ้นครับ ต้องเอายาหอยมาใส่นะครับ นี่จะเป็นคนละครึ่งกับหอยนะครับ โครงการคนละครึ่ง เนาะ นี่ครับดูดูเห็ดมันขึ้นแล้วนะครับพี่น้องครับ นี่ใครใครยังไม่นี่ครับสดๆนะครับภาพสดๆนี่ครับ เริ่มขึ้นแล้วนะครับ จุดนี้เป็นจุดที่สองครับ รู้สึกว่าจุดนี้จะของ ท่านมหานะครับ ท่านมหาอะไร <laughs> ที่ที่ห้วยสักครับว่าบอกว่าถ้าเห็ดขึ้น ทักน้อยคุณเจี๊ยบนะครับ ผมจะมาเก็บนะครับนี่ของท่านของท่านมหานะครับเนาะ ครับ นี่ดูครับ ท่านมหาจะทำคณะเขามาเก็บนะครับ ทั้ง เอ้ผมจำชื่อท่านมหาไม่ได้ครับเจ้าห้วยสักนะครับห้วยสักก่อนถึง ตลาดห้วยสักนี่ครับดู นี่ครับกำลังขึ้นครับ โอ้ หญ้าต้องต้องถอนหญ้าออกมาครับ ถอนหญ้าออกมาแล้วจะมี นี่ครับ จุดนี้จุดนี้เป็นจอมปลวกใหญ่จุดหนึ่งครับเนาะ จากที่ไม่เคยมีเห็ดเลยนะครับ ปีนี้เป็นรอบรอบที่สองแล้วนะครับ ปีนี้จุดนี้ก็คือจุดที่สองของปีนี้แล้วนะครับ นี่ครับ เห็ดขึ้นตั้งแต่ตรงนี้เลยครับนี่ครับ เห็ดคนคนรอนะครับ นี่นี่ซูมซูมซูมตรงนี้หน่อยครับดูครับนี่ครับ อ่าดูดูซูมตรงนี้ครับนี่เห็ดโคน กำลังตรงนี้จะเป็นเห็ดไม้กองแตกอยู่นะครับ <laughs> เห็ดไม้กองแตกอยู่นะครับ นี่จะเห็นชัดนะครับ ตรงนี้ครับ โอ้นี่นี่นี่ตั้งแต่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ช่วงนี้ช่วงนี้ห้ามห้ามใครเข้าสวนนะครับ <laughs> ต้องต้องต้องนี่ครับออกตั้งแต่ตรงนี้ไปเลยครับนี่ครับ ข้างล่างนี่เลยนะครับ โอ้นี่เยอะครับนี่เกือบร้อยดอกครับเนี่ยครับนับคร่าวๆตรงนี้เนี่ยมาคิดคณิตคิดนอกใจนะครับนี่ครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบ สิบเอ็ดสิบเอ็ดสิบสองสามสี่ สิบสี่สิบห้าสิบห้านะครับ สิบห้าโอ้นี่เต็มไปหมดเลยครับนี่ครับนี่ผมยังไม่เห็นนะครับ <laughs> เมื่อเช้ารีบรีบไปเป็นวิทยากรครับนี่ครับเต็มไปหมดเลยครับนี่ครับ โอ้เป็นอะไรที่อึ้งมากครับนี่ครับนี่เห็ดโคนทั้งหมดเลยนะครับนี่ครับ นี่เจ้าของยังไม่เห็น <laughs> เมื่อเช้ารีบขึ้นดอยครับนี่ นี่ครับขึ้นมาหมดแล้วครับ นี่เป็นเห็ดไม้กอกแตกอยู่นะครับนี่ครับออกจริงๆด้วยครับนี่ครับ ออกตั้งแต่ถนนหนทางเลยครับนี่ ครับก็คงจะ ลองติดตามดูนะครับครับนี่ครับดูคลิป คลิปได้นะครับเนาะ นี่เห็ดโคนคนรอครับ นี่ดูครับ เห็ดโคนคอรอนะครับท่านยา กับคำนะครับ <laughs> คนรอเห็ดคนคนรอนะครับนี่นะครับ กำลังขึ้นเต็มไปหมดแล้วครับนี่ครับ อ๋อนี่ วันนี้วันพระด้วยนะครับวันพระนะครับเห็ดเขาชอบออกครับตรงนี้นี่มีไหมครับนี่ลองถอนหญ้าดูครับลุงถอนหญ้าดู จะได้เห็นเห็ดขึ้นชัดๆมาเนาะ นี่ครับ นี่ครับดู ตอนนี้เอายาหอยใส่แล้วนะครับ <laughs> คนละครึ่งกับหอยครับ นี่ครับโอ้ กำลังขึ้นครับต้องมาดูตอนกลางคืนครับพี่น้องครับ ส่วนมากเขาจะไปส่องเห็ดกันนะครับหาเห็ดตอนกลางคืนเพราะว่ามันจะไป แสงเห็ดตัวนี้ครับจะไป เวลาส่องตอนกลางคืนจะเห็นชัดมากครับนี่ครับเห็ดคนคนรอครับเหมือนไหมครับเหมือนไหม <laughs> ที่พูดเล่นนะครับเนี่ยครับ นี่ครับออกเต็มไปหมดเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับจุด ที่ศูนย์การเรียนรู้นะครับศูนย์การเรียนรู้เห็ดครูเจี๊ยบ พารวยนะครับรวย รวยที่นี้ก็คือนี่สีชมพูนี่คือยาหอยนะครับพี่น้อง ครับต้องจัดการหอยครับนี่ครับ ขึ้นเต็มไปหมดครับจุดนี้ครับเห็ดกำลังขึ้นครับ นี่ครับเห็ดไม้ของแตก ครับต้องรอให้มันใหญ่ๆนะครับเราจะมี งานวิจัยด้วยนะครับว่ากว่าเห็ดตัวนี้จะขึ้นจะโตขึ้นมานะครับใช้ระยะเวลาเท่าไหร่นะครับนี่ครับครับ เห็ดพารวยนะครับนี่ประมาณ ลุงประมาณกี่ดอกนะลุง เกินร้อยไหม <laughs> ครับตอนนี้นับคร่าวๆน่าจะเกินร้อยดอกครับ นะครับประมาณ จุดนี้ประมาณห้าเมตรนะครับที่เห็ดขึ้นนะครับครับ
เพราะข้างบนยังไม่ได้แทงขึ้น
ครับข้างบนยังไม่ยังยังไม่ออกครับช่วงนี้ฝนมันตกเยอะครับนี่ครับ
เนี่ยนี่ขึ้นนะมาเช้ามาเช้ายังไม่ขึ้นเลยบน
นี่ครับ นี่ครับเป็นไงบ้างครับผลงานของครูเจี๊ยบพารวยนะครับเนาะ พี่น้องครับพี่น้องมีปลวกครับไม่ต้องกลัวครับเลี้ยงปลวกครับนี่ครับ ขึ้นเต็มไปหมดครับใต้ต้นยางนาผมเนี่ย <laughs> นี่ยางนาปลูกที่แล้ว ปีที่แล้วนะครับปีที่ผ่านมาครับนี่เห็ดโคนขึ้นหมดเลยครับ
หลังถนนขึ้นแล้ว
โอ้นี่เอายาหอยใส่แล้วเนาะลุงครับเนาะ นี่ครับประมาณประมาณกี่เมตรครับลงลงลงก้าวจากนู้นมาแล้วครับจากจุดนู้นเลยที่ที่เห็ดขึ้นมาเลยครับ นี่ครับประมาณสิบกว่าเมตรนะครับนี่ครับลุงก้าวมาเลยครับก้าวระยะก้าวมาครับดูว่าประมาณ จุดที่เห็ดออกประมาณกี่เมตรครับ นี่ครับดูครับเนาะ ว่ามันเป็นความจริงไหม สิบเมตรถึงไหมครับ ประมาณสิบเมตรนะครับความยาวจากเห็ดที่ขึ้นตรงนี้ครับประมาณสิบเมตรนะครับแล้วเราจะวิจัยดูว่าจากเห็ดกำลังขึ้นวันนี้วันนี้วันพระด้วยนะครับเนาะครับส่วนมากเขาจะขึ้นวันพระนะครับเห็ดเห็ดโคนคนหล่อตัวนี้นะครับ ขึ้นวันพระแล้ว แล้วกี่วันครับกว่าจะบานนี่นะครับ ศูนย์การเรียนรู้เห็ดครูเจี๊ยบพารวยต้องบอกน้ำหมักเห็ดโคนธรรมชาตินะครับ นี่ครับเอาไปใส่ที่จุดไหนก็ได้ครับที่ขอให้มีปลวกมีใบไม้ทับถมกันมากๆนะครับนี่จะลงในเพจของผมอยู่นะครับไม่มีตัวแทนขายนะครับพี่น้องครับนี่เบอร์โทรผมครับศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ศูนย์ เจ็ด หก เก้า สองครับติดราคาไว้เลยขวดละร้อยครับ ร้อยบาทครับ <laughs> เนื่องจาก ลูกเยอะเมียหลายครับ <laughs> ธรรมดาธรรมดานะครับเนาะต้องต้องเสื้อขาวหลายคนครับเนาะครับต้องเสื้อขาวมาแรงครับแซงทกสครับ แซงเสื้อแดงทกสครับนี่นี่ครับ โอ้ยกำลัง เรียงเหมือนกับทหารเข้าแถวนะครับนี่ครับ กำลังเรียงกันสวยๆนะครับ นี่ครับตอนนี้นับคร่าวๆดูประมาณ ร้อยกว่าดอกแล้วนะครับประมาณ สิบเมตรได้ครับที่เห็ดมันขึ้นตัวนี้ครับครับก็คงจะฝาก กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับครับวันนี้ก็อาจจะพูดภาษากลางนิดนึงหลายคนก็บ่นมาครูเจี๊ยบ พูดภาษากลางหน่อยบางคนก็แม่ยกก็ซอให้ฟังหน่อยนี่ครับ นี่ยังมาตุกอกยังมาตุกใจยังมาไรเจนลาม เอาเอาใจไม่ยกหน่อยเอาใจไม่ยกหน่อยครับนี่ครับโควิดสากตายเข้ามาระบาดหลายลำนี่ครับ ครับโควิดไม่ต้องกลัวครับอยู่ในสวนครับมีเห็ดกินครับพี่น้องครับเห็ดเป็นยาครับนี่ครับเห็ดคนคอรอหรือเห็ดคนคนรอครับ ก็ฝากติดตามในเพจครูเจี๊ยบพารวยครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งกด subscribe นะครับเผื่อจะมีคลิปสวยๆไว้ ให้ท่านนะครับ ครับก็คงจะฝากคลิปสวยๆไว้เพียงเท่านี้กันครับสวัสดีครับผม